ก็สวัสดีครับ ท่านที่ชมช่องท่องเจ นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ เตโชธาตุพิการหรือว่าแตก นะฮะ ตามคัมภีร์ เราจะเปรียบเทียบกันนะครับ เพื่อเอาเตรียมตรวจสอบนะฮะ สันตปคีนะฮะไฟอุ่นกายพิการนี่ ในคัมภีร์เวชศึกษานะครับได้ กล่าวว่านะครับ ตามคัมภีร์เวชศึกษานี่กล่าวว่า ทำให้กายเย็นชืดนะฮะ แต่ในคัมภีร์โรคนิทาน บอกว่าสันตปคีคือไฟอุ่นกายพิการเนี่ย เมื่อใดนะครับแก้ไม่ได้ตายแล นะครับ ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์นะกล่าวว่า สันตปคีไฟอุ่นกายพิการเนี่ยถ้าแตกแล้วเมื่อใด จะเยียวยาไม่ได้เลย ตายเป็นเที่ยงแท้นะ กับธาตุไฟกองที่สองก็คือ ปรินามัคคี ไฟทำให้ร้อนละสัมละสาย ถ้าเกิดพิการหรือแตกเนี่ยตามคัมภีร์ เวชศึกษานะกล่าวว่า ให้ขัดข้อมือข้อเท้าเป็นมองข้อ คือปอดเป็นหวัด ไอ ปวดฝ่ามือฝ่าเท้า ให้ท้องแข็งให้ผะอืดผะอม คัมภีร์โรคนิทานนะปรินามัคคี ไฟทำให้ร้อนละสัมละสายพิการนี่ คัมภีร์โรคนิทานกล่าวว่าให้ขัดในอกในใจ ให้บวมมือบวมเท้า ให้ไอเป็นมองข้อ คัมภีร์ธาตุวิภังค์นะปรินามัคคี ไฟที่ทำให้ร้อนละสัมละสายพิการ นะ คัมภีร์ธาตุวิภังค์กล่าวว่าให้ร้อนในอกในใจ ให้ไอเป็นมองข้อ ให้ท้องขึ้น ท้องพอง พระอืดพระอม ธาตุไฟพิการหรือแตก กองที่สามคือชิระนักคี ไฟเผาให้แก่คล่ำคล้าถ้าเกิดพิการ นะตามคัมภีร์เวชศึกษานะครับ ทำให้กายไม่รู้สึกสัมผัส ชิวหาไม่รู้รส หูตึงหน้าผากตึง อาการเหล่านี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ นะ คัมภีร์โรคนิทานนะฮะชิระนักคี ไฟเผาให้แก่คำค่าพิการนี่กล่าวว่านะครับ คือความชรานำพญามัจจุราชมาเล้าโลมสัตว์ทั้งปวง จะให้ชีวิตออกจากร่างกาย นั่นก็ให้คนไข้มี กายวิปริตต่างๆคือ ให้หน้าผากตึง ตาไม่รู้จักหน้าคน แล้วกลับมารู้จักอีก กายนั้นสัมผัสสิ่งใดไม่รู้สึกตัว แล้วกลับมารู้สึกอีกนะ ส่วนคัมภีร์ธาตุวิภังค์ กล่าวว่านะครับไฟชินนักขีด นี่ก็คือคัมภีร์ธาตุวิภังค์กล่าวว่า ทำให้หน้าผากตึง ตาไม่รู้จักอะไร มองไม่เห็นแล้วกลับเห็น หูตึงแล้วกลับได้ยิน จมูกไม่รู้กลิ่นแล้วกลับรู้ กายไม่รู้สึกสัมผัสแล้วกลับรู้ อาการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ด้วยพญามัจจุราชมาปะเล้าปะโลมสัตว์ทั้งหลาย ธาตุไฟกองที่สี่ก็คือ ปริไทยหักคี ไฟสำหรับย่อยอาหารพิการหรือแตกในตามคัมภีร์ เวชศึกษา กล่าวว่า ให้ร้อนภายในภายนอก เย็นมือเย็นเท้าเหงื่อออก คัมภีร์โรคนิทานปริไทยหักคีนี่กล่าวว่า ให้มือเท้าเย็น ชีพจรไม่เดิน บางทีทำให้ตัวเย็นดุจน้ำแต่ภายในร้อน ให้รดน้ำอยู่มิได้ขาด บางทีให้ตัวเย็นและเสโทตก ดุจเม็ดข้าวโพด ส่วนคัมภีร์ธาตุวิภังค์ นะกล่าวว่าให้มือและเท้าเย็น นะนี่คือ อ่าเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง คัมภีร์เวชศึกษา คัมภีร์โรคนิทาน และคัมภีร์ธาตุวิภังค์ นะครับ ครับอย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ LUNKJA ด้วย นะครับก็ขอบพระคุณ ทุกท่านครับ